เล่าเรื่องนี้ให้ฟังละกันว่าล่าสุดที่พี่วันเกิดพี่นะคะ เมื่อวันจันทร์ใช่ป่ะพี่ก็ไปทานข้าวไปไปไปทำบุญกับรุ่นพี่ที่เป็น manager ใหญ่เป็นผู้บริหารใหญ่บริษัทยาแห่งหนึ่งเขาก็พาพี่ไปไปเลี้ยงวันเกิดนะสนิทกันนะคะแกก็บอกว่าการสัมภาษณ์งานเนี่ยมันก็แล้วแต่ norm ของแต่ละบริษัทอีกนะเพราะว่าเอออันนี้น้องปรึกษาพี่ได้เออน้องอ่ะปรึกษาแบบหมายถึงว่านักเรียนพี่อ่ะปรึกษาพี่ได้ว่าพี่จีบริษัทเนี้ยเป็นยังไงชอบ type ไหนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็น original เนี่ยก็อาจจะแบบว่าอยากได้คนมั่นใจ aggressive แบบมั่นใจในการตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบพอเป็นบริษัทของพี่เขาอย่างเงี้ยพี่เขาชอบคน soft มากกว่าชอบเป็นคนแบบชอบคนที่ต้องเป็นเขาเรียกว่าคมในฝักคือแบบว่าเวลาตอบแล้วดูละมุนละม่อมอะค่ะไม่ไม่ชอบคนฟาดฟันนะเออเขาบอกสเปคพี่มาแบบนี้พี่เขาบอกว่าไม่ชอบแบบการตอบคำถามที่แบบว่าที่ที่สื่อให้รู้ว่าน้องคนเนี้ยกูไม่สนใจใครตายช่างมันอะไรเงี้ยอ่าในขณะที่ norm ของอีกอีกบริษัทหนึ่งอะเขาไม่เขาไม่สนใจอะไรเขาเน้น aggressive คือทำยังไงก็ได้กูต้องขายปิดบริษัทต้องขายปิดต้องมียอดเงี้ยอ่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละที่บางคนคือเดี๋ยวนี้บริษัทรุ่นใหม่ที่ที่เปิดบริษัทที่เขาเรียกคะเอ่อที่เปิดมาใหม่อ่ะเขาจะชอบแบบนี้นะเขาจะชอบแบบ winning attitude ใช่ป่ะคือแบบมีมีทัศนคติที่อยากสำเร็จอยากชนะอยากพิชิตเป้าหมายอยากแบบไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้อะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็จะต้องเป็น norm น้องจะต้องตอบ character แบบนั้นเพื่อให้ตรงกับเขาดังนั้นอ่ะพี่จะบอกลูกศิษย์พี่หรือนักเรียนพี่ว่าถ้าหนูไม่ได้อ่ะสัมภาษณ์แล้วไม่ได้หนูไม่ต้องเสียใจมันก็เหมือนกับว่าหนูหาแฟนแล้วหนูทดลองดูใจกันไปกินข้าวกันแล้วมันไม่ใช่อ่ะเออเราก็แค่จากมาแค่นั้นนะเราไม่ต้องไปเสียใจเพราะก็ไม่ใช่ไงมันไม่ใช่เราก็มีคนที่อื่นหรือคนอื่นที่จะ match กับเราอย่างเงี้ยค่ะที่พี่จะบอกน้องนะส่วนคนไหนที่แบบได้มากกว่าหนึ่งที่อย่างเงี้ยก็แสดงว่า you เป็นคนที่มีเสน่ห์ไงคือ you สามารถ get along ไปกับหลายๆที่ได้ you ถึงได้แบบไปสัมภาษณ์สามที่แล้วได้สามที่อย่างเงี้ยค่ะเออแล้วคนก็ถามว่าพี่จีสอนยังไงอะสอนยังไงให้เขาสัมภาษณ์ได้สามบริษัทวะอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าพี่อะสอนพี่จะมีว่าอะคำชุดคำถามแบบนี้น้องตอบแบบนี้นะชุดคำถามแบบนี้น้องตอบแบบนี้นะแต่สิ่งที่ไฮไลท์คือพี่จะให้เขาใส่เสน่ห์ของเขาลงไปในคำตอบอะค่ะแล้วบางทีอะการตอบของน้องอะค่ะบางทีเขาใส่เสน่ห์เอ้ยเขาเรียกอะไรเขาบิดคำพูดนะเขาไม่ได้พูดแบบที่พี่แบบสอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ยังอยู่ในแนวทางของการแบบตรงโจทย์อยู่อะค่ะอันนี้คือพี่คิดว่าเป็นไฮไลท์นะที่แบบว่าทำไมเออสอนเขาแล้วแบบว่าเขาเขาไปสัมภาษณ์งานแล้วเขาได้ได้กันเยอะๆอะไรเงี้ยอย่างน้องล่าสุดที่ที่เข้าที่มาเรียนนะคะสองอาทิตย์เองเนี่ยวันวันนี้มีน้องได้งานไปสองคนแล้วเออได้เพิ่มอีกสองคน อ่าน้องคนนี้น่าจะจบบัญชีนะอืมทำบัญชีมาอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละเขาก็เพิ่งมาบอกพี่จีหนูได้งานแล้วนะอันนี้ก็บริษัทแบบ เครื่องมือแพทย์แต่ว่าเป็นเครื่องมือแพทย์แบบ top five อะ top five ของประเทศเป็นสไตล์ฝรั่งนิดนึงอะซึ่งปกติอะค่ะเขาจะรับแบบพวกเทคนิคการแพทย์หรือพยาบาลหรืออะไรพวกนี้เลยอะคือน้องเนี่ยแน่นอนไม่มีประสบการณ์อยู่แล้วมาสายบัญชีอะไม่ตรงอยู่แล้วอะแต่ด้วยว่า เขามีเสน่ห์นะเออพี่ว่าไม่ใช่ว่าหน้าตาสวยนะคุณเข้าใจคำว่าคนมีเสน่ห์ปะ คนมีเสน่ห์คนมันมี charisma เออภาษาคือมี charisma มี เวลาคุยด้วยแล้วมันมีพลังมันรู้สึกว่าคนนี้มันมีอะไรบางอย่างที่แบบว่ากูอยากคุยด้วยอีกอ่ะ เออน้องคนนี้ค่ะมีแล้วก็ เขาจะผิวคล้ำๆหน่อยคมๆอ่ะแต่ก็สวยอ่ะสวยแบบคมๆอะไรเงี้ยแล้วตัวก็ไม่ได้สูงมากน่ารักน่ารักแต่ก็มีความคมอะไรเงี้ยเออแล้วก็เออเขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยเขาเขียนรีวิวให้พี่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเอาเอาที่พี่ขจีสอนนะคะไปตอบแล้วที่พี่ขจีติวอ่ะเรื่องปากกาอะไรเงี้ยเออเขาไปทำอ่ะแล้วมันมีจริงๆมันมีแบบที่พี่จีติวจริงๆอะไรเงี้ยเออพี่ก็ดีใจคือจะบอกงี้ค่ะพี่ติวให้อ่ะ มันก็เข้าใจป่าวว่ามันได้ส่วนหนึ่งแต่ทีเนี้ยคำถามอะค่ะเวลาเราไปสัมภาษณ์อะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรนึกออกปะมันอาจจะมีบ้างที่น้องไปแล้วพี่มันไม่ตรงแล้วมีทั้งตรงมีทั้งไม่ตรงอะนั่นก็คือเขาเรียกอะไร สติหรือว่า skill หน้างานที่เราจะต้องไปคิดแก้ไขปัญหาเอง มันไม่ได้เหมือนเหมือนเราเรียนคอร์สแอร์สมัครแอร์อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ ที่แบบว่าโอ้โหเก่งมาแล้วเป๊ะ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 ทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเต็มที่มันก็ได้หกสิบหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้เรื่องความมั่นใจเพราะว่าเรารู้ว่าเอ้ยงานเนี้ยมันในสายงานเนี้ยมันต้องทำอะไรใช่ป่ะนั่นแหละก็ประมาณนั้นที่เหลือก็คือเป็นไหวพริบส่วนตัวของน้องและซึ่งต้องมีควรที่จะต้องมีบ้างเพราะถึงเวลาไปทำงานจริงๆอะค่ะต่อให้หัวหน้าเขาสอนมา mock detail มากันอย่างเต็มที่นะพอไปทำหน้างานจริงอะค่ะมันก็จะต้องมีสถานการณ์ที่ให้น้องแก้เอง บางคนฟังบอกตกใจอะพี่หนูกลัวแล้วนี่หนูเริ่มกลัวไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า มันเป็นธรรมดาคุณอยากเก่งสิคุณต้องเจออย่างนี้เยอะๆคือมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วของคนที่จะเก่งพี่อ่ะก็เจอจังหวะเหวอเยอะพี่เจอแบบ สตันอะแบบเฮ้ยคำถามแบบว่าหมอถามบางอย่างแบบกูไม่รู้อะไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะเทคนิคที่พี่จะทำก็คือว่าพี่ก็จะไม่แถเวลาที่คุณหมอถามอะไรแล้วเราไม่รู้อะค่ะพี่ก็จะแบบว่าเอออาจารย์อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยค่ะหรือว่าเวลากรรมการเขาสัมภาษณ์แล้วแล้วสิ่งเนี้ยอย่างเช่นเขาถามว่าเออคุณคิดว่า เออ ซี อาร์ เอ็ม ของบริษัทเราที่จะเข้ากับระบบของ เอส เอฟ อี อ่ะคุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้สมมติถามพี่พี่ก็ถามเขากลับเลย เอส เอฟ อี คืออะไรคะ ก็ต้องให้เขาอธิบายจะให้มาแถทำไมกูจะรู้เหรอ ซี อาร์ เอ็ม ก็คือ Customer Relation Management ใช่ไหมคะก็คือการบริหารความสัมพันธ์ต่อลูกค้าอันเนี้ยรู้แต่ เอส เอฟ อี คืออะไรก็ต้องให้เขาอธิบาย ถ้าให้พี่ตอบไปก็แถดิ เพราะพี่ไม่รู้ไง ใครจะเป็นไม่มีใครรู้ทุกอย่างในโลกนี้นะคะ อะไรไม่รู้เราก็ถามเขาให้เขาอธิบาย อืม ยกเว้นว่าแบบสมมุติว่าสมมุติเล่นๆนะ คุณจบเภสัชมา แล้วก็ในบางอย่างที่เขาถามแล้วแบบคุณน่าจะต้องรู้แน่ แต่คุณไม่รู้อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยอาจจะแบบแย่ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นเด็กจบใหม่อ่ะหมายถึงว่าคนอยู่นอกสายอย่างเงี้ยเขารู้อยู่แล้วเขาจะไม่ถามอะไรที่แบบเชิงลึกหรือว่านั่น เพราะว่าถามไปคาดหวังไปอ่ะ น้องจะรู้ได้ยังไงถูกต้องไหมคะ น้องไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเขาจะถามแค่ใน scope ที่คาดหวังว่าเราจะรู้ เช่นงานผู้แทนยาต้องทำอะไรบ้าง คุณพอรู้ไหม อันเนี้ยอย่างเงี้ยพี่ก็จะสอนในคลาสใช่ไหมคะ การไปเจอหมออย่างเงี้ยในครั้งแรกคุณคิดว่าควรจะต้องทำยังไงอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออหรือว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับวงการนี้บ้าง เขาจะถามเพื่อให้เราพูดออกมาว่าเราอะทำการบ้านมาไหมเราได้ศึกษามาไหมอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นต้น อืมหรือว่าทำไมถึงอยากทำงานนี้ทำไมเอ่อเนี่ยที่มานั่งอยู่เนี่ยมีคนมีประสบการณ์ด้วยทำไมเราต้องเลือกคุณอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเขาจะเจอคำถามประมาณเนี้ยคุณ strong point คืออะไร what is your strong point weakest point จุดอ่อน จุดแข็งของคุณคืออะไร จุดที่คุณคิดว่าเหนือกว่าคนอื่นคืออะไร อะไรคือจุดเด่นในตัวคุณทำไมเราต้องเลือกคุณ มันก็จุดประมาณเนี้ยใช่ป่ะเพราะเขาจะดูวิสัยทัศน์เรา เขาจะดูมุมมองของเราอะค่ะ ว่าเออเราคิดยังไงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม ซึ่งน้องๆอ่ะสมมุตินะ สมมุตินะบางคนแบบว่าโอเค ไม่มีงบไม่ได้มาเรียนกับพี่ขจีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสามารถหาข้อมูลใน YouTube ได้ มันมีคนสอนเยอะ พวก เอช อาร์ หรือว่าดูคลิปพี่ก็ได้บางอันนะพี่ก็มีหลุดๆสอนไปบ้างอ่ะ น้องก็ไปเก็บมาเลยแบบฝึกให้เป็นตัวเอง คือบางทีอะค่ะ เวลาที่คนหรือ เอช อาร์ เขามาทำคลิปสอนคุณอะเขาไม่ได้มาบอก exact ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่าสิ่งสำคัญคือทำไง apply ให้เป็นตัวเราได้ไง ทุกคนนึกออกไหมเออ เราต้อง apply ประยุกต์เป็นนะ บางสิ่งบางอย่างแบบ มันไม่ใช่เอ่อไก่ไข่ควายงูควายอย่างเงี้ย ให้เธอท่องเข้าไปอ่ะ มันไม่ใช่ไง บางทีเธอต้อง บางทีเขาก็บิดโจทย์บิดอะไรบ้างอะค่ะ สิ่งสำคัญคือน้องทำยังไงน้องจะประยุกต์เป็นนะ เออ ในยุคนี้นะ ต่อให้คุณทำธุรกิจของตัวเอง ยิ่งทำธุรกิจของตัวเองอะเวลาลอกโมเดลคนสำเร็จอะคุณต้องบิดมันให้เป็นอะถูกป่ะ แล้วมีคนนึงมาพิมพ์คอมเมนต์ในในใน TikTok พี่อะบอกว่าที่พี่สอนเรื่องการสัมภาษณ์เขาบอกว่าบอกน้องด้วยว่าอย่าโกหก เออ มีคนพิมพ์อย่างนี้เข้ามานะคะ พี่ก็ไปดูโปรไฟล์เขาเขาน่าจะทำอยู่วงการยาแหละ น่าจะเป็นอารมณ์ซุปประมาณเนี้ย บอกบอกพี่ว่าให้บอกน้องๆด้วยว่าอย่าโกหก พี่ก็เออค่ะได้ค่ะ พี่บอกไง พี่ก็แบบโกหกไงวะ คือสำหรับพี่นะ หรือว่าลูกศิษย์ของพี่เองเนี้ยค่ะ คือพี่จะให้เขาว่าแบบเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้อง fake เออ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาหรือว่ามีปัญหากับที่เก่ามาเงี้ยค่ะ มันจะมีวิธีการที่เล่ายังไงก็ได้ให้มันละมุนละม่อมนะ เออ เล่าให้มันละมุนละม่อมนึกออกปะอย่าแบบ เออสมมติสมมติมีดราม่ามาที่บริษัทเก่าเนี่ยค่ะ พอเรามาสัมภาษณ์เนี่ย เราก็เล่าได้ว่าโอเคมันมีประเด็นแบบนี้สามสี่นะ แต่ทีเนี้ยเราได้ผ่านเหตุการณ์นั้นนะเพราะอะไร แล้วเวลาเล่าอะค่ะไม่ต้องใส่อารมณ์ อืม เล่าแบบอย่าดราม่าเข้าใจปะเวลาที่มันดูดราม่าคือเราใส่อารมณ์เสียงเล็กเสียงน้อยแล้วมันมันอย่าลืมว่ามันเป็นมุมมองของเราคนเดียว จริง ๆ มันมีมุมของบริษัทด้วย มุมของหัวหน้าคนนั้นที่เขาทำแบบนั้นเพราะอะไร หรือว่าเราทำไมตอนนั้นเราตัดสินใจแบบนั้นนะไอ้พวกนี้สามารถเล่าได้ค่ะ โดยโดยเป็นเหตุเป็นผลน่ะ บริษัทใหม่เขาเข้าใจได้นะคะ เขาก็จะไม่ได้ตัดสินเราหรือมองว่าเราเลวร้ายอะเออ นี่คือสิ่งสำคัญที่พี่จะสอนน้องว่าเฮ้ยอย่าไปคิดว่าการออกมาที่เก่าไม่ดีแล้วเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตเราอะค่ะ มันไม่ใช่ ทุกคนมันมีอุบัติเหตุได้หมด พี่ก็เคยออกมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ก็เคย แล้วเราคิดว่าเฮ้ยมันแย่แน่เลย มันจะดูไม่ดี มันต้องดูไม่ดีแน่เลยในในสายตาคนอะไรเงี้ย แต่จริงๆทุกคนนะคะมันมีออกทั้งดีออกทั้งไม่ดีเลยมันเกิดขึ้นได้หมดนะน้องๆไม่ต้องแบบ worry นะคะ ไม่ต้องแบบโอ้ฉันไปทำงานใหม่ไม่ได้แล้ว หรือว่าถ้ามีบริษัทไหนมาขู่น้องบอกว่าถ้าลาออกไปจากเขาแล้วอ่ะคุณจะไม่สามารถทำงานในวงการยาหรือเครื่องมือแพทย์ได้เป็นเวลาสองปีสามปีกี่ปีหาเหวอะไม่จริงนะคะ ไม่จริงผิดกฎหมายแรงงานนะ ถ้าเขาพูดแบบนั้นนะคะให้รู้ไว้เลยว่าไม่จริง ถ้าคุณออกอ่ะ คุณสามารถไปได้เลย แล้วก็จริง ๆอ่ะถ้าถามว่าสัญญาเหรอ มันเป็นสัญญาทาสผูกมัดไง ส่วนใหญ่แล้วก็คือยกยกคือส่วนใหญ่มันจะเป็น มันไม่ค่อยมีหรอกที่พี่เคยเห็นนะ เออ สมมุตินะไอ้ถ้ายังไม่ใช่บริษัทยาพี่ให้พูดให้เห็นภาพ เช่น สมมติว่าพี่เปิดบริษัท แล้วพี่อ่ะจ้างลูกน้องมา แล้วพี่อ่ะซื้อ iPad ให้เขา ให้ไปใช้เป็นส่วนตัวเลยและใช้ในงานด้วย พี่ก็อย่างเงี้ยพอพี่ให้เขาอ่ะ พี่ก็จะทำสัญญาว่าในหนึ่งปีเนี่ยห้ามลาออกนะ ปีหรือปีครึ่งก็ได้คุณจะต้องทำงานเป็นเวลาชดใช้ค่า iPad ให้พี่ โดยที่พี่อาจจะไม่ได้หักเงินเดือนหรือไม่ได้หักเงินเดือนคุณ แต่ว่าเมื่อหมดสัญญาปุ๊บ iPad เนี่ยยกให้คุณ หรือจะเป็นของบริษัทหรืออะไรทำงานใช้คืนเป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะ คือมันต้องมีผลประโยชน์ต่างตอบแทน เขาถึงจะแบบล็อกสัญญาคุณเป็นกี่ปีกี่ปีได้นึกออกปะเออ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไร คุณไม่ได้ต้องมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนอะไร คุณแค่ทำงานแล้วก็ขายความสามารถแล้วก็รับเงินเดือนแล้วเขามาบอกว่าไม่ได้ คุณต้องเซ็นอยู่ที่นี่กี่ปีกี่ปีเนี่ย ถือว่าไม่ได้นะคะ ถือว่าผิดกฎหมายแรงงานนะ เออ